เปิดดูสิ โอ้โห หลังแรกครับ ได้สามโตครับ หลังแรกครับ โอ้ยหมานหลายหมานหลายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทริปนี้จะพาไปฮะใส่ ใส่กบครับไปหา ดักกบ ในเวลากบกำลังสิใหญ่ครับ ในเวลาใส่กบ มื้อนี้เราก็ได้มาอยู่ ซื้อมา อยู่ เจ็ดเจ็ดอันครับ เหยื่อครับ อ่าเป็นเหยื่อที่เราใส่เป็นปลาครับ ปลาสดๆเลยครับมาฟัก เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในนี้ ใส่เอ่อ ลังละเล็กละน้อยครับ เดี๋ยวทริปนี้เรามาลุ้นกันเบิ่งครับ ส่วนเหยื่อครับ นี่คือนี่คือการ ทดลองมือครับ ว่ามันมันสิดีบ่เหยื่อนี่ครับ ทาทาปากมันจักหน่อยครับ ปลา ปลาเค็ดครับปลาสดๆเราเอามาฟัก ฟักมุนครับ ส่ำนี้นะครับ ใส่ลงไปครับ หอมครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย ลองมาครับผมก็บ่เคยใส่คือกันครับตัวนี้ จักสิดีบ่ดีดอก เห็นแต่ อ่าคลิปทางอื่นครับเขาเพิ่นพาใส่อยู่ แต่ผมก็บ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวทริปนี้เรามาลองกันดีกว่าครับ ว่าสิหมานคือเพิ่นบ่ แล้วพอใส่เสร็จเราก็สิพาไปใส่ครับ ไปครับ นี่ครับหลังแรกครับ เราก็มาทดลองใส่กันนะครับ นี่คงเป็นครั้งแรก ผมก็เพิ่งเคยใส่คือกันครับ ไปเบิ่งเขามาคือกันครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ หลังที่สองครับ เรียบร้อยครับผ่านไป อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นตัวที่สามกันครับ หลังถามหลังสี่ครับหลัง หลังถามเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ มาถ่ายหลังสี่กันเลยครับ ก็เหลืออยู่ ถามหลังแล้วครับ ก็เดี๋ยวเฮาใส่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮา มา รอติดตามกันเบิ่งครับพรุ่งนี้ ว่าสิหมานกบบ่ครับ สิมีกบเขาบ่ครับ รอลุ้นครับพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับนี่ เมื่อวานเราได้ดักกบไปครับวันนี้ วานเราได้ดักกบไปเจ็ดหลังครับ เดี๋ยวเสาร์นี้เราไป ยามกบดีกว่าครับ มาเร็ว มาเร็ว หาลูกสมุนมาด้วย เฮ้ยหยุด นี่ พยายามกบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีจักโตบ่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีลุ้นครับมีลุ้น เฮ้ย มีรอยมีรอยครับ มีร่องรอยมันเขาครับ ร่องรอยมันเขา เปิดดูสิ โอ้หลังแรก หลังแรกกะมานแล้วครับ เปิดดูสิ โอ้โห หลังแรกครับ ได้สามโตครับ หลังแรกครับ โอ้ยหมานหลายหมานหลายครับ หลังแรกเขาก็ได้กบสามโตนะครับ เฮ้ยไปลุ้นต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้น หลังที่สอง เหมือนเหมือน เหมือนจะโดนแต่ไม่โดน ไปลุ้นหลังสองครับ บ่อนนี้มีบ่น้อ มีบ่น้อ อืม โอ้ยหลังสอง หลังสอง ได้หนึ่งตัว หลังสองมีตัวหนึ่งครับพี่น้อง กบ กบอบอบ กบเอฟเอฟ นี่ นี่ ไปต่อกันครับ ลุ้นหลังที่สามครับ เหมือนไม่มีอะไร หลังที่สามเลย โอ้โห ตัวเล็กหนึ่งตัว กบหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> หลังที่สาม ก็คือหลังแรกเลยครับ หลังแรกนี่ได้สาม หลังนี้ได้ตัวเดียว สาโอ้ ป่า มี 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 มา หลังที่สี่ อันนี้ไม่มีกบเลย ไม่มีกบเลย ผ่านไป หลังนี้ก็เหมือนไม่โดนอะไร กบไม่เข้า กบไม่เข้า ไม่มีกบ อ่ะ เป็นยังครับ หลังที่หก อยู่ใกล้ๆกัน หลังที่หกหลังที่หก อืม มีอยู่ครับหลังที่หก นี่ สองตัวครับ หลังที่หก กบสองตัว ไปครั้งสุดท้าย หายังหืม หายัง ไป ถ่ายครับ โอ้สุดท้ายนี่ไม่มีกบเลย ก็สรุป วันนี้ครับ ไม่กบกี่ตัวเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้อง ไปด้วยแนวใส่กบนี่ครับนี่ ใส่กบวันนี้เราก็ได้ประมาณ จักโตเนาะ สามสี่โต ห้าโต หกโตเจ็ดโตอ่ะ ได้กบอยู่เจ็ดโตครับ ถือว่าหารกันถือหลังละตัว กับหมานอยู่แล้วครับเหยื่อปลาสดเฮา เดี๋ยวไปหาที่ใส่ใส่ดีๆนะครับ มันก็สิพอมีโตอยู่ครับ เพราะว่าแถวแถวแถว แถวส่วนที่เฮาใส่นี่มัน เพิ่นเพิ่นมาใส่เบ็ดเบ็ดดูนะครับ กบมันอาจจะเข้าบ่ดีนะครับ ช่วงน้ำข้นๆ ช่วงปลากำลังคอนนี่ มันก็สิเข้าดีหรอครับ แต่ช่วงนี้น้ำมันยังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปใส่เบ็ดกันดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ด คลิปนี้ลองมือซื้อแล้วครับ เป็น คลิปแรก เป็นครั้งแรก เพิ่งเคยใส่คือกัน เพิ่งเคยใส่คือกันครับตัวนี้ กะ คลิปนี้เราจะ ลาไปด้วยเฮา กบเอียบๆนี่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ